ราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเราจะมาอัปเดตแผนการเล่นประจำสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าอาทิตย์นี้แผนเด็ดแผนแรมีแน่นอนครับทุกคนมา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แผนแรกกันเลยครับ แผนแรกครับไปกันที่ J League สองครับ ทวีปเอเชียครับแล้วมา J League สองนะครับ แล้วไปที่ทีมโตเกียววาดี้ครับนี่ครับโตเกียววาดี้ มาครับ change formation ครับ default ครับ นี่ครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลังสี่ตัวนะครับตรงกลางมี ดี เอ็ม เอฟ กลางรับหนึ่งตัวนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คู่กันสองตัวนะครับปีกนะครับเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเป็นปีกต่ำนะด้านหน้า ซี เอฟ หน้าเป้าหนึ่งตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับผมมองว่า น่าจะเป็นแผนแรงเหมือนกันนะแผนนี้เอาจริงนะ มันมันแบบว่าเหมือน สี่หนึ่งสองสาม นะครับคล้ายๆ สี่หนึ่งสองสาม นะแต่ว่าปีกตรงเนี้ยต่ำลงมานะครับถ้าเป็น สี่หนึ่งสองสาม จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับอันนี้จะแบบถอยต่ำลงมาก็คือน่าจะรับได้น่าจะรับได้แบบแน่นกว่าเดิมตรงกลางนะผมว่านะยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ <laughs> เท่าที่ผมลองดูจากแผนแล้วนะครับก็แผนนี้นะครับตรงกลางนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับทั้งสองตัวเลยนะ นี่ก็จะเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ สองตัวก็ได้นะครับ ส่วนด้านหน้า แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะหน้าเป้า ซี เอฟ ปรับเป็น เอส เอส ได้เหมือนเดิมนะครับแผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Position นะครับ Quick Counter Long Ball นะครับเล่นได้นะครับ Quick Counter Long Ball Position เล่นได้นะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับนี่สัญลักษณ์ทีมนะครับโตเกียววาดี้นะครับจาก J League สอง มาครับแผนต่อไปครับเราอยู่ที่ J League สอง กันยาวๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ J League สอง นะครับแล้วไปที่ทีม รีโนฟาครับ อยู่ไหนอยู่ข้างล่างไหมรีโนฟาอ่านี่ครับรีโนฟายามากุชินะครับสัญลักษณ์สีส้มๆนะครับ มาครับ change formation ครับ default เลยครับนี่ครับสามหนึ่งสี่สองครับโอ้โหทุกคนมาแล้วครับแผนแรนะครับแผนที่สองในอาทิตย์นี้นะครับก็แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลังสามตัวนะครับตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับหนึ่งตัวนะครับแล้ว ซี เอ็ม เอฟ คู่กันสองตัวนะครับปีกนะครับเป็นปีกต่ำนะต่ำต่ำมากด้วยนะต่ำยืนเท่ากับ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับหน้าเป้า ซี เอฟ หน้าคู่นะแผนนี้นะเป็นหน้าคู่ ซี เอฟ สองตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับ เป็นแผน น่าจะเป็นแผนเลยอะผมบอกเลยนะใครใครไปลองเล่นแล้วก็ เล่นเข้ามือนะเก็บแล้วก็เซฟไว้ได้เลยนะครับแผนนี้เหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ Position Out Wide เล่นได้นะครับ Quick Counter Position Out Wide นะครับ ตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวรับแหละดีแล้วนะครับส่วนปีกนะครับ แอล เอ็ม เอฟ ก็ปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ทั้งสองตัวทั้งซ้ายและขวานะครับแต่ที่สำคัญครับนี่ครับ ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้สองตัวครับ ปรับเป็นกลางรุกได้ทั้งสองตัวเลยนะครับนี่นะครับ คือแผ่นนี้ผมน่าว่าน่าจะแบบแน่นอะนะครับตอนตอนตั้งรับอะ เพราะว่าดูปีกครับลงลงต่ำนะ น่าจะใช้ เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบสวนไปด้านหน้านะครับทั้งสองตัวเลยนะครับหน้าเป้า ซี เอฟ ปรับเป็นหน้าต่ำ เอส เอส ได้เหมือนเดิมนะครับก็ใครอยากลองเล่นนะไปจัดนะครับเดี๋ยวว่าผมก็จะไปลองเหมือนกันนะแผนนี้หลังสามหน้าหน้าเล่นนะครับแผนนี้นะหลังสามหน้าลองนะครับ นี่ครับลีโนฟาครับจาก เจลีกสองเหมือนเดิมนะครับ มาครับแผนต่อไปครับเรายังอยู่ที่ เจลีกสองอีกแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ทีมนี้เลยครับ ทีมพี่ม้าของเรานั่นเองนะ มาครับ change formation ครับ default เลยครับนี่ครับสาม สาม หนึ่ง สามนะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลังสามตัวนะครับตรงกลาง ดี เอ็ม เอฟ กลางรับหนึ่งตัวนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คู่กันสองตัว ด้านหน้านะครับ เอ เอ็ม เอฟ กลางรุกหนึ่งตัวนะครับปีกนะครับเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับเป็นปีกสูงนะครับไม่ใช่ปีกต่ำนะแผนนี้นะครับ เป็นปีกสูงนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ ซี เอฟ หน้าเป้าหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับแผนนี้ ก็แผนนี้นะครับ เหมาะกับสาย long ball counter นะครับเอาไวนะครับหรือว่าสายโยนยาวนะสวนกลับไวๆนะครับ long ball counter เอาไวเล่นได้นะครับ ตรงกลางนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ทั้งสามตัวเลยนะ ถ้าใครไม่มั่นใจหรือว่า ตั้งรับไม่ค่อยเก่งนะครับก็เนี่ยเน้นไปรับไปหกตัวเลยแล้วกันนะ ดี เอ็ม เอฟ สามตัวนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ สองตัวได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ส่วน เอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะครับได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับส่วนปีกซ้ายขวานะครับปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้นะครับทั้งสองตัวเลยทั้งซ้ายและขวานะครับนี่ ถ้าใครไม่อยากออกปีกนะครับก็เล่นหน้าต่ำไปเลยนะครับเมสซี่นี่ครับก็จะเป็น เอส เอส ซ้ายและขวานะครับส่วน ซี เอฟ หน้าเป้าก็ปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะครับพี่ม้าของเราเหมือนเดิมนะครับ มาครับ แผนต่อไปครับ J League สอง เหมือนเดิมครับ <laughs> J League สอง ยาวๆนะบอกแล้วนะครับคลิปนี้นะ ไปกันที่ทีม อ่า อ่ะนี่ครับมอนติโดยามากาตะนะครับ มาครับ change formation ครับ default เลยครับ นี่ครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลางครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับยืนคู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนหน้าหน้า เอ เอ็ม เอฟ นะกลางรุก หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนปีกนะครับเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เป็นปีกสูงนะไม่ใช่ปีกต่ำนะครับ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะ เป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ทั้ง สอง ตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วนปีกนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้นะครับ หน้าเป้าก็ปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้เช่นกันนะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับทุกสไตล์นะครับ เล่นได้หมดเลยนะ Position Quick Counter นะครับ สายโยนยาวนะครับ Out Wide Long Ball Counter นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับสำหรับแผนนี้นะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ทีมนะมอนเตดิโอนะครับ จาก J League สอง เหมือนเดิมนะครับ มาครับแผนต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่ J League สอง เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ยังไม่จบครับ J League สอง นะฮะ ไปที่ทีมนี่ครับ ทีมไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ อ่านี่ครับไอวากิ เอฟ ซี นะครับ มาครับ Change Formation ครับ Default เลยครับ นี่ครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ก็แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลาง ดี เอ็ม เอฟ กลางรับ หนึ่ง ตัวนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับ คล้ายๆกับแผนอ่าโตเกียววาดี้ไหมแผนแรกนะครับที่ผมแนะนำไปนะ แต่ว่าอันนี้จะยืนแบบ ห่างขึ้นมานะครับ ตรงกลางครับ ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้นะครับ ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ส่วนปีกเหมือนเดิมครับ ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ หน้าเป้าได้ เอส เอส ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับ เหมาะกับทุกสไตล์นะครับ เล่นได้หมดเลย คล้ายๆแผนของเซปาฮานนะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ Position Quick Counter นะครับ Long Ball Long Ball Counter เล่นได้หมดเลยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะไอวากิ เอฟ ซี นะครับ จาก J League สอง นะครับ
I build tall, never capping space. I won't stop till I hear
มาครับ แผนต่อไปครับ แถมให้อีก สอง แผนแล้วกันนะครับ แผนแปลกๆนะครับสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับ เราไปกันที่ทีมชาติบ้างครับ ห่างหายไปนานนะครับ ทีมชาตินะ แล้วไปที่นี่ครับ National นะครับ ไปทีมชาติสกอตแลนด์ครับ เดี๋ยวนะสกอตแลนด์อ่ะนี่ครับสกอตแลนด์นะครับ มาครับ Change Formation ครับ Default เลยนะครับ นี่ครับ ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับสำหรับใครชอบสายรับหลัง ห้า แน่นๆนะครับ ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับแผนนี้เป็นแผนกองหลัง ห้า ตัวนะครับ ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับ หนึ่ง ตัวนะครับ ด้านหน้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ กลางรุก สอง ตัวนะครับ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ทั้ง สอง ตัวก็ได้นะครับ หรือเป็น ดี เอ็ม เอฟ กลางรับทั้ง สอง ตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วนด้านหน้า เอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำไม่ได้นะครับ ได้แค่ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย ส่วนหน้าเป้าปรับเป็น เอส เอส ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผ่นนี้นะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ Long Ball Counter นะครับ เล่นได้นะครับ Quick Counter Long Ball Counter รับแน่นๆ และรอสวนกลับไวๆนะครับ เล่นได้นะสำหรับแผ่นนี้นะครับ นี่ยืนอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ครับกลางรุก สาม ตัวไปเลย อ่า นี่ครับ เรารอสวนไวๆนะครับ เล่นได้นะครับสำหรับแผ่นนี้ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ มาครับมาถึงแผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ แผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้นะครับ ไปกันที่ทีมชาติครับ ไปทวีปแอฟริกาครับ แล้วกดเลยครับ National ครับ แล้วไปที่ทีมแซมเบียครับนี่รองสุดท้ายนะครับแซมเบียนะครับ มาครับ Change Formation ครับ Default เลยครับ ก็แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนปีกนะครับเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นปีกต่ำนะครับ แผนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับเป็น เอส เอส หน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับ ซี เอฟ หน้าหน้าเป้า หนึ่ง ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ส่วนปีกนะครับ ปรับเป็น เอส เอส ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งปีกต่ำเนาะไม่ใช่ปีกสูงนะครับ ส่วน เอส เอส หน้าต่ำตรงนี้ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ เป็นกลางรุกไม่ได้นะครับ ได้แค่ตำแหน่งเดียวคือ เอส เอส นะครับ ก็แผ่นนี้นะครับเหมาะกับสาย out wide นะครับ long ball counter quick counter เล่นได้นะครับ out wide long ball counter quick counter เล่นได้นะ ใครอยากไปลองนะครับ ก็ไปลองดูนะแผ่นนี้นะครับ เหมือนมีหน้า สอง ตัวนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมก็จะเป็น สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะครับแซมเบียนะครับจากทวีปแอฟริกานะครับ สำหรับที่นี้นะครับใครชอบแผนไหนก็ลองไปเปลี่ยนเล่นดูกันได้เลยนะครับใครกำลังหาแผนไหนอยู่ก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังติดใจเดนิสลอนะครับทุกคนมันมากนะครับ โคตรเดือดใครมีอย่าลืมไปลองเล่น